สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้นำเสนอ น้ำพริกปูนานะเจ้า หรือป่นกะปูนะเจ้า ก็อันนี้ก็เป็นปูเมืองปูนาเฮาเนาะ ขั้นตอนก็บ่ยากเจ้า สิ่งแรกก็ไปเก็บพริกก่อน ก็พริกในไร่ในสวนเฮาเนี่ยเจ้า บริเวณบ้านนะเจ้า ปลูกอะหยังก็ได้กินอันนั้นเนาะ บ่ได้ไปซื้อไปหาเนาะ เก็บเอาตามบ้านตามหัวบ้านเฮานี่แหละ เก็บพริกเสร็จก็จะไปเก็บบักแขวงมาลวกเนาะ น้ำพริกปูหรือว่าน้ำพริกต่างๆนี่ก็ผักในไร่ในสวนเฮาเนาะ เก็บมาลวกมาต้มมานึ่ง มันตึงเปิงขนาดนะเจ้า น้ำพริกกับผักลวกเนาะ เก็บผักเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาล้างแมงกะปูเฮาเนาะ ปูอยู่กลางต้งกลางนาเจ้า มันก็มีขี้เปื้อขี้ดินน้อยนึงเนาะ เฮาก็มาล้างให้สะอาดสักสองสามน้ำก่อนจะนำไปต้มมาเจ้า ก่อนจะเอาปูไปต้มนอกน้ำเย็นให้ก่อนเน้อ หรือว่านอกน้ำแข็งก็ได้เจ้า แล้วค่อยเอาไปตั้งไฟต้มเนาะ ต้มสักบึดสักเมื่อเนาะ รอให้ปูมันสุกก่อน ถ้าปูสุกแล้วกา เฮาก็ค่อยตักใส่ถ้วยใส่ชามนะเจ้า อันนี้ก็สุกแล้ว ตักใส่ถ้วยใส่ชามพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะเจ้า แล้วค่อยมาแกะใส่ครกเนาะ ปูเย็นแล้วเฮาก็มาแกะใส่ครกเนาะ อ่า น้ำพริกน้ำปูเครื่องใส่น้ำพริกก็บ่นักนะเจ้า มีพริก มีหอม มีกระเทียมนะเจ้า อันนี้ใส่กระเทียมลงไปก่อน ส่วนหอมก็คือเอาไปต้มหรือไปจี่ก่อนก็ได้นะเจ้า อันนี้คือหม้อที่ตั้งไว้ก็คือต้มหอมแดงหรือหอมบัวนะเจ้า ปูเฮาก็แกะกระดองออกก่อนเนาะ เอากระจับมันออก หน้าปูออกแล้วก็เอาขาเปิ้นออกก่อนนะเจ้า อันมันแข็งนะเจ้า ปูนาเฮามันก็จะหยาบๆน้อยต้องตำให้ละเอียดเนาะ อันนี้ก็ใส่เกลือลงไป วันนี้แม่บอกบ่ใส่พริกไอดิบนะเจ้า จะใส่เป็นพริกป่นนะเจ้า อันนี้หอมบัวต้มสุกแล้วเจ้า อันนี้ก็มาแกะหอมบัวใส่ เอาใส่เข้าไปหนึ่งหัว สองหัว สามหัว สี่หัว อันนี้หอมบัวสุกแล้วเจ้า อันนี้ต้มบ่ได้จีนะเจ้า ไผสะดวกจีก็จี ไผสะดวกต้มก็ต้มนะเจ้า เอ่อ น้ำพริกน้ำปูเนี่ยจะใส่พริกจี พริกหนุ่ม หรือพริกแต้ หรือจะเป็นพริกป่นก็ได้เจ้า แต่วันนี้แม่สอนให้ใส่พริกป่นนะเจ้า มันจะง่ายเนาะ แล้วแต่คนมักคนชอบนะเจ้า ไผมักใส่ผงนัวก็ผงนัว ไผมักใส่ชูรสก็ใส่ใส่ชูรสนะเจ้า <laughs> ติดอ่างน้อยหนึ่ง อันนี้ก็มาโขกมาตำเนาะ ปูนาเฮากระดองแข็งเน้อ ตำเมินๆน้อย ตำละเอียดเสร็จก็เอาน้ำต้มปูเฮานั่นแหละเจ้า ใส่พอแบบคลุกคลิกนะเจ้า บอกขนาดว่าไผมักน้ำนักๆ หรือว่าเอาไว้ราดข้าวหุงข้าวสวยก็ใส่น้ำนักๆก็ได้เจ้า
ชูรสนิดหน่อย
อันนี้ก็เฮาจ้ำข้าวเหนียวเนาะ ก็ใส่น้ำประมาณคลุกคลิก อันนี้ก็จางผงนัวก็ใส่ผงนัวไปหน่อยนึงค่ะ จะได้รสชาติแบบนัวขึ้นมาแหมน้อยนึงเนาะ จริงๆปูนาเฮามันก็หวานอยู่แล้วเนาะ หวานของเนื้อปู อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามนะเจ้า อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใผมีผักป้อมใบหอมอะเจ้า หรือว่าต้นหอมผักชีเนี่ยแหละ ผักชีไทยเนี่ย ก็ใส่ก็จะหอม แต่วันนี้บ่ได้ใส่เนาะ บ่ได้เตรียมไว้ มีจะใดก็ใส่เต้าอั้นเนาะ เฉพาะปูมันก็หอม อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้ก่อนนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อันกับครอบครัวด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า